3 กระบะซิ่ง ยอดนิยม ผ่อนเริ่มต้น 4,000 บาท เริ่มที่กระบะสุดทนทาน โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ จัดทรง ล้อซิ่ง เครื่องนิ่งพร้อมใช้งาน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 4,000 บาท Isuzu 4 ประตู X Series Highlander ภายในสวยเบาะแดงดำ สุดสปอร์ต ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,000 ต้นๆ คันต่อมา All New Shelf ปี 2019 แคปเปิดได้ สุดอเนกประสงค์ สีสวยพร้อมซิ่ง ผ่อนเพียง 5,600 บาท